แนวคิดที่ทำให้ผมกล้าเทรดจากเงินหลักหมื่นสู่ 500 ล้านใน 6 ปีด้วยการ all in ซึ่งตอนเข้ามาเทรดตอนแรกๆเนี่ยผมขาดทุน 2 ล้านครับ เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเอาเงินเยอะมาแลกเงินน้อย เทรดแบบวิ่งเก็บเหรียญด้านรถ10ล้อ และหลังจากเสียทุนไป 2 ล้านแล้ว ซึ่งเป็นเงินที่กู้มาด้วยนะครับ ก็ไม่มีทุนเติมแล้วแต่ว่าต้องหาเงินมาจ่ายเงินต้นทั้งต้นและดอกเดือนละ 30,000 บาท ผมเลยทดลองเทรดแบบพอร์ตซิ่ง ตอนนั้นเนี่ยผมเริ่มต้นจากทุน 100 เหรียญ ตอนนั้นผมคิดแค่ว่าปั้นจาก 100 เป็น 1,000 เหรียญได้ทุกเดือนนั่นคือรอด และเชื่อไหมครับว่าผมมักจะเทรดได้ตั้งแต่ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนเสมอ จากนั้นผมก็มีเวลาศึกษากลยุทธ์เพิ่มทำให้ผมเข้าใจว่าการเทรดเนี่ยเราต้องเอาเงินน้อยไปแลกเงินเยอะถึงจะถูกต้องครับ ต้องยอมรับครับว่าผมเริ่มต้นด้วยการที่ผมไม่มีอะไรจะเสีย มันเลยไม่มีอะไรเสียหาย หลายๆคนเนี่ยจะเป็นเหมือนผมก็ได้นะครับที่มีค่าใช้จ่ายค่าบ้านค่ารถค่าเทอมลูกค่าใช้จ่ายอื่น แต่อย่าพยายามเอาเงินเยอะมาแลกเงินน้อยจากตลาดนี้เลยครับ ถ้าเรายังคิดว่าเราไม่เทรดมาเกิน 5 ปี เราควรปั้นพอร์ตจากทุนน้อยๆแล้วก็ถอนบ่อยๆครับ สุดท้ายแล้วคุณจะแพ้น้อยแต่พอชนะคุณชนะ infinity คือชนะไม่จำกัดนะวิธีคิดที่มีต่อการเทรดจึงสำคัญอย่างแรกเลยคุณต้องอย่าดีใจกับกำไรที่ได้มาด้วยความไม่รู้ แต่ให้เข้าใจกับความรู้ที่ทำให้เกิดกำไรครับเพราะว่ามันหาเงินได้ตลอดซึ่งสิ่งที่ผมสอนไปทั้งหมดหน้าเพจโค้ชเจมส์สอนเทรดสั้นคือความรู้ที่ทำให้คุณเกิดกำไรในตลาดนี้นั้นลองศึกษาแล้วก็นำไปเทรดจริงดูครับถ้าเราทำตามความรู้แล้วเกิดกำไรค่อยดีใจครับสองการเทรด all in คุณต้องรู้จักถอนเงินออกมาบ่อยๆเพราะถ้าคุณถอนเงินแล้วถือว่าคุณชนะตลาดแล้วครับการอยู่ในเกมนานๆอยู่ไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งคุณมีโอกาสที่จะแพ้ตลาดแน่นอนครับดังนั้นคนที่ชนะตลาดจริงๆคือคนที่ถอนกำไรแล้วก็ทุนลงไปแล้วสามคุณต้องรู้จักรอให้เป็นรอหน้าเทรดที่เข้ากับเราเชื่อไหมครับว่าการรอคือการเทรดอย่างหนึ่ง 80% ของการเทรดคือการรอกราฟดังนั้นคนที่รอไม่ได้คุณจะเทรดพลาดครับและก็ได้ราคาที่ไม่ดีด้วยและคุณมักจะเทรดคร่อมจังหวะตลอดเวลาสี่คือคุณอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเพราะการทำแบบนั้นทำให้คุณไม่อยู่ในเกมการเทรดของตัวเองพอร์ตใครจะโตเท่าไหร่ไม่สำคัญครับวันนี้พอร์ตเราทำตามแผนทำตามระบบของเราหรือยังและเรารู้แลรักษามันดีพอไหมห้าอย่ากลัวการขายหมูเพราะการขายหมูก็คือกำไรติดดอยนั่นคือขาดทุนคนที่เสียดายคือคนที่คิดว่าโอกาสการเทรดเนี่ยหาไม่ได้อีกแล้วแต่คนที่รู้สูตรลับที่ผมสอนไปแล้วหน้าเพจจะรู้ว่าโอกาสการเทรดเนี่ยมีมาให้ตลอดทุกวันครับมีความรู้หาโอกาสใหม่ได้ตลอดเวลาขุมทรัพย์เนี่ยอยู่ในอนาคตนะครับไม่ใช่อยู่ในอดีตนั้นอย่าเป็นคนที่เป็นโรคเสียดายอดีตครับหกถ้าคุณเทรดแบบ all in คุณจะเทรดหลายตัวครับเพราะการเทรดหลายตัวมันดูไม่ทันและก็ไม่ทำให้รวยด้วยครับเราต้องโฟกัสการเทรดแค่คู่เดียวถึงจะได้ผลและศึกษาพฤติกรรมการวิ่งของกราฟคู่ที่เราเทรดให้อย่างดีอย่างผมเนี่ยถนัดทองผมจะเทรดแค่ทองอย่างเดียวอ่านกราฟทองศึกษาข่าวที่มีผลต่อทองและเทรดแค่ทองเป็นหลักสำหรับการ all in ครับแล้วข้อที่7ก็คือข้อสุดท้ายคนกลัวตกรถเนี่ยไม่ควรมาเทรด all in เพราะคุณมักจะตกรถอยู่เสมอครับแต่เพื่อการเทรดที่คมและแม่นคุณต้องมีการ confirm ที่เยอะดังนั้นการตกรถจึงสามารถเกิดขึ้นได้เสมอกับการเทรดแบบนี้ให้คิดแบบนี้ครับการตกรถคุณไม่ได้พลาดเพราะเรายังไม่ได้ขาดทุนเลยการพอร์ตจาก 1,000 เหรียญเทรด5ครั้งให้กลายเป็น 243,000 เหรียญเราต้องมองว่าเงินนั้นไม่ใช่เงินเราครับไม่รู้สึกหวงเงินนั้นแล้วคุณจะได้เงินครับถ้าเรามัวแต่คิดว่าเงินนั้นเป็นของเรากำไรเป็นของเราเป็นพอร์ตของเราแบบนี้เรียกว่ายังละไม่ได้ครับเราจะเทรดแล้วพอร์ตจะไม่โตเพราะสุดท้ายแล้วเราจะมีความกลัวกำไรที่เราได้มาระบบเทรดดีแต่ใจไม่ถึงพอร์ตก็ไม่โตครับผมมีเคล็ดลับให้ครับลองหัดนั่งสมาธิในทุกๆวันครับแล้วละทิ้งความคิดละตัวตนละสิ่งที่หวงออกไปแล้วการเทรด all in จะทำให้คุณรวยในระยะเวลาอันสั้นได้แน่นอนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์ all in ใต้ช่องคอมเมนต์ครับ